สวัสดีครับ ก็จะพามาแกะกล่องครับหนังใหญ่ของปีนี้เลยทีเดียวนะครับ นี่คือ Mission Impossible ภาค 7 นะครับ 7.1 ด้วยนะครับ ซึ่งที่ผมเอาไปแกะจะเป็น 4K ออกมาใน 3 แพ็กเกจด้วยกันนะครับ แพ็กเกจทางซ้ายเป็นกล่อง Steelbook นะครับตัวนี้นะครับ เป็นกล่อง Steelbook เรียกว่าปก International นะครับ ส่วน ตัวถัดมานะครับเป็นปกสีแดงๆนะครับ ชื่อสามัญก็เรียกว่าปก global นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นกล่อง ดำปกตินะครับ ตัวนี้นะครับจะมีO-ring สวมให้นะครับเนี่ยเป็นกล่องสวมนะครับมาดูทีละกล่องกัน เริ่มต้นที่ ปก Steelbook International นะครับหน้าปกก็เป็นภาพท้องฟ้ามีตัวหนังสือ Mission Impossible อยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อตอน Dead Reckoning Part 1 นะครับชื่อทอม ครูซเป็น 4K บวก Blu-ray นะครับมีรูปมอเตอร์ไซค์มีคนเหมือนจะ ดิ่งพระสุธานะครับ ด้านข้างนะครับ Tom Cruise Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 นะครับ ด้านหลังก็มีภาพนักแสดงนะครับ มี Next Level Action and Thrill นะครับ ก็คืออีกระดับของ ความแอคชั่นและความตื่นเต้น มีเรื่องย่อตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า กว่า 30 นาทีของ Special Feature นะครับรายละเอียดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วตรงนี้ก็บอกว่าจะชมภาพ 4K ได้ไง โดยใช้จอ 4K ที่เป็น HDR บวกเครื่องเล่น 4K และสาย HDMI ตรงนี้เป็นเครดิตของทีมผู้สร้างและนักแสดงนะครับ มาดูที่สเปคกันก่อนนะครับ disc แรกนะครับเป็นแผ่น 4K นะครับ อัตราส่วน 2.39 ต่อ 1 ความยาว 163 นาทีนะครับ เสียงเป็นอังกฤษ United States เป็นระบบ Dolby Atmos ไม่มีเสียงไทยให้นะครับ แต่ซับไตเติลโอ้เยอะแยะเลยครับ ตั้งแต่ซับอังกฤษซับจีนซับ เทียบมีซับไทยให้นะครับ ส่วนดิสที่ 2 เป็น Blu-ray นะครับ อัตราส่วน 2.39 ต่อ 1 เช่นกัน ความยาว 163 นาที เสียงเป็นอังกฤษ Dolby Atmos ไม่มีเสียงไทย ซับไตเติลเป็นซับไทยเช่นกันนะครับ รายละเอียดของปกหลังทั้ง 3 แพ็กเกจนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ จะคล้ายๆกัน นะครับ แล้วแต่ใครชอบปกเดี๋ยวดูเดี๋ยวแกะปกดูนะครับ ตัวนี้เป็นซีล2ชั้นนะครับ นี่ก็เป็น รายละเอียดของทั้ง3แพ็กเกจนะครับดูข้างใน เริ่มต้นที่ตัวแผ่นปก International ก่อนนะครับ สลิปนะครับเป็นแบบ J card นะครับติดแถบอยู่ด้านล่างนะครับ สลิปเป็นแบบ J card นะ มีอยู่3แผ่นนะครับในข้างหลังตอนที่ดูที่ เพจของ J card บอกแค่2ดิสแค่นั้นนะครับแต่ข้างในนี่มีอยู่3แผ่นนะครับ เริ่มต้นที่แผ่นแรกก่อนนะครับ แผ่น 4K พื้นเป็นสีดำนะครับ พี่ดูด้านหน้าแผ่นนะครับด้านในแผ่น มีอยู่3วงนะครับเป็นแผ่น 4K ที่บรรจุได้100จิกเลยทีเดียวนะครับ แผ่นที่2นะครับเป็นแผ่น Blu-ray นะครับมีโลโก้ Blu-ray อยู่เป็นตัวหนังนะครับ พื้นสีฟ้า มีวงอยู่2วงนะครับเป็นแผ่นที่บรรจุได้50จิกนะครับ แผ่นที่3นะครับเป็น สีน้ำเงินเขียนว่า Special Feature นะครับตรงนี้นะครับ มีอยู่1วงนะครับเป็นแผ่นที่บรรจุได้25จิก นี่คือปกด้านในนะครับเป็นภาพของนักแสดงมีช่องใส่แผ่นอยู่3ช่องนะครับนี่ เต็มๆนะครับนี่คือปกตัวของ International สวยอยู่นะครับปกหลัง ถัดมานะครับเป็นปก Global นะครับเป็นสีแดงๆนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับเป็นสลิปจาก J card นะครับมีรูป Tom Cruise MI นะครับ Dead Reckoning Part 1 นะครับเป็นรูปรถไฟนะครับมีรูปคนห้อยอยู่เป็นลักษณะเป็นกราฟิกภาพวาดนะครับ ด้านข้างนะครับ Tom Cruise Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 นะครับปกหลังจะคล้ายๆกับปกเป็นภาพคือภาพเดียวกันนะครับเป็นรูปมอเตอร์ไซค์และคนเหินเวหาอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับ มีอยู่3แผ่นเช่นกันนะครับตัวแผ่นก็จะเหมือนกัน นี่คือปกด้านในของตัว ปก global นะครับสีแดง ดูปกเต็มๆนะครับ ทำอีกตัวนึงนะครับ กล่องดำปกตินะครับ ตรงนี้จะเป็นโอริงสวมนะครับ เป็นกระดาษอาร์ตมันสวยงามทีเดียวนะครับสวยงามเลยนะครับ ตัวของกล่องปกตินะครับ มีอยู่2แผ่นนะครับมีอยู่2ดิสนะครับจะต่างกันตอนนั้นให้ Special Feature มาอีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือแผ่นเหมือนกันนะครับเป็นแผ่น100 จิกนะครับ ส่วนแผ่น Blu-ray นะครับก็เป็นแผ่น 50 GB นะครับสังเกตนะครับ โอเคนะครับ